สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมขอมาอัปเดตเรื่องข่าวรถตลาดกันบ้างนะครับ ในตอนนี้นะครับมีข่าวลือออกมาว่า Yamaha ค่ายส้อมเสียงกำลังซุ่มพัฒนารถใหม่ที่จะมาทำตลาดแทน R15 ที่ขายอยู่ในปัจจุบันนี้ครับ หากอ้างอิงข้อมูลจากสื่อนิตยสารชื่อดังจากญี่ปุ่น มันจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ลูกใหม่ที่มีความจุใหญ่ขึ้นครับ จนไปเฉียด 200 ซีซีครับ และยังมีวี่แววอีกครับว่าจะถูกส่งต่อไปใช้กับรถรุ่นอื่นในคลาสเดียวกันอีกด้วย ผมต้องขอย้อนความกันก่อนว่า ในตอนแรกสื่อต้นทางไม่ได้กำลังตามข่าวของ Yamaha YZF R2 หรือ R15 รุ่นใหม่แต่อย่างใด แต่พวกเขากำลังตามข่าวของรถสายลุยตัวเริ่มต้นครับ ซึ่งในตอนแรกก็มีการคาดการณ์ว่ารถรุ่นใหม่ที่ว่านี้อาจจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ระบายความร้อนด้วยอากาศขนาด 250 ซีซีครับ ที่เป็นเครื่องยนต์ลูกเก่า แต่ได้รับการปรับปรุงให้ผ่านมาตรฐานไอเสียยูโรไฟว์ครับ หรือไม่มันก็อาจจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ระบายความร้อนด้วยน้ำ 155 ซีซีครับ เป็นลูกเดียวที่ใช้อยู่ในกับ R15 ที่ขายอยู่ในตลาดอาเซียนตอนนี้ แต่กลายเป็นว่าพวกเขากลับได้ข้อมูลใหม่ที่น่าสนใจมากกว่านั้นคือ Yamaha อาจกำลังพัฒนาเครื่องยนต์ลูกใหม่ แบบระบายความร้อนด้วยน้ำหนึ่งสูบครับ อาจจะมีปริมาตรกระบอกสูบประมาณ 200 ซีซีครับ แน่นอนว่ามีความเป็นไปได้ที่จะพ่วงระบบ VVA เข้าไปด้วย และถ้าข่าวลือนี้เป็นจริงนะครับ มันก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ค่ายส้อมเสียงจะนำเครื่องยนต์ตัวนี้ไปใส่กับรถรุ่นอื่นในคลาสเดียวกัน ไล่ตั้งแต่ตระกูล R ตระกูล MT ตระกูล XSR และตระกูล WR แต่ถึงอย่างนั้นเราก็แทบไม่รู้รายละเอียดส่วนอื่นของเครื่องยนต์ลูกใหม่นี้ ว่ามีความจุที่แท้จริงอยู่เท่าไหร่ และให้พละกำลังสูงสุดไว้มากที่เท่าไหร่ แต่เรามั่นใจว่ามันต้องแรงกว่าเครื่องยนต์ลูกปัจจุบันนี้อย่างแน่นอนครับ หรือนี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ Yamaha ไม่ยอมอัปเดตสเปคของรถ MT-15 และ XSR 155 ครับ ที่ตอนนี้ไม่ได้ถูกอัพสเปคมานานหลายปี เพราะพวกเขาอาจกำลังจะเปิดตัวการปรับโฉมชุดใหญ่อยู่ก็เป็นได้ครับ แต่รถรุ่นไหนจะเป็นรถรุ่นแรกที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ลูกใหม่นี้ ก็เป็นเรื่องที่ต้องมาติดตามกันต่อไปครับ และสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ หากชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ